ตอนนี้นะคะเราก็มาดูวิวกันนะคะตรง
สวัสดีค่ะเจอกันในช่องโฟกัสนะคะวันนี้ค่ะโฟกัสกำลังจะไปเที่ยวกับเพื่อนกับญาติๆนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับ ทริง จีป่าและแบมแล้วก็ อีกคน หนึ่ง จีปอนนะ วันนี้เราจะไปไหนกันครับทุกคน
ได้เอาโชเฟอร์ด้วยเหรอ
แล้วก็โชเฟอร์ครับ แล้วเราจะเป็นไงครับไปกันเลยครับผม ก่อนที่เราจะไปเราต้องรู้ก่อนว่าพัทยาน้อยคืออะไรเราไปดูกันเลยว่าพัทยาน้อย ก่อนที่จะเป็นพัทยาน้อยเป็นยังไงครับ หาดพัทยาน้อยหรือบางทีก็เรียกกันว่าทะเลอีสานใต้ตั้งอยู่ที่บ้านใหม่ภูทองตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งห่างจากเขื่อนสิรินธรประมาณ10 กิโลเมตรลักษณะของพื้นที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำเป็นพื้นที่ทรายกว้างและยาวเข้าไปกลางน้ำจึงมีคนมาเปิดร้านอาหารรีสอร์ทร้านกาแฟมีลักษณะเป็นแพกลางน้ำในฤดูน้ำน้อยเนี่ยระดับน้ำเหนือเขื่อนสิรินธรจะต่ำลงมากๆเลย ซึ่งจะเห็นเป็นหาดทรายขาวๆลงเล่นน้ำได้ด้วยความพยายามที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำจึงมีพ่อค้าแม่ค้านำเอาเรือเจ็ตสกีและห่วงยางมาให้บริการพัทยาน้อยจึงกลายเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจที่เพียบพร้อมด้วยบริการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวในทุกด้าน กำลังจะลงจากรถแล้วนะฮะ ว้าว
เข้าหน่อย
หัน ถ่ายด้านหลัง เฮ้ย สวยงามมาก ไป เข้าไปกันดีกว่า ด้วยทะเลพัทยานะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่แพแปะชวนจิมนะคะ
เราจะเดินขึ้นไปฮะแต่ว้าว
มาขึ้นมา
โอ้
มาล่าสุดน่าจะมาด้วยกันนะ
นี่ส่วนด้านในของแพแล้วนะ มีของขายมากมายไก่กองเลยนะทุกคน นี่ ลมอีกอย่างหนึ่งลมก็แรงมากเลยฮะ วื้ย
อยากไปนั่ง พูดเพราะว่ามันจังเดี๋ยวแค่ดู ใช่ ลมขา
ไปดัง นี่สไลเดอร์อันใหม่ นี่นะ ลมแรงมากเลยครับท่าน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่แพกันแล้วนะ ว้าวว้าว ลมแรงด้วยฮะ อะไร หน้าม้าเปิดไปแล้ว แล้วก็จะมานั่งตากลมแบบนี้นะร้อนมาก
อะยัง
อะไร แล้วเห็นได้ว่าเนี่ย ในการนั้นนะโล่งเปล่ามาก ไม่มีอะไรเล่น
นั่งแพแล้วเร็ว
ถึงแล้วพัทยาน้อยแปะชวนชิม
ตอนนี้นะคะเราก็มาดูวิวกันนะคะ ตรงที่แพแป๊ะชวนชิมนะ
ฟืฟืฟื
One hour later.
ตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมของเราเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะกลับบ้านกัน กลับบ้านกันดีกว่านะคะทุกคน อุ้ยแสงเข้าแบบดีเอ้า หมดแล้วฮะ โอ้ ไม่เห็นหน้าเธอเลย บ๊ายบาย ลาก่อนนะ ลาเล่นลาเล่น เราก็จะไปแล้วนะคะ พูดเธอหนึ่งแมตช์ <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงรถเรียบร้อยแล้วนะ
สวยงาม
ตอนนี้นะครับเราก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ช่อง folkkus นะครับ แล้ววันนี้โฟกัสก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย